วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับ โดนัท <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ก็ก่อนที่จะมาซื้อรถอีซูซุก็แวะซื้อโดนัทให้ก่อนก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ แต่โฆษณาให้เฉยๆ <laughs> สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เซลต้นเอารถมาออกบูธเดี๋ยวไปดูกันว่าเอารถเจ้าคันไหนมา ออกกันในวันนี้นะครับ ก็รอบนี้เป็นคิวของเจ้าตัวรถทดสอบสีดำ นะ เป็นไงฮะ ความสวย ดุดันนะ ไฟหน้ากระจังหน้า รถทดสอบที่สาขาเซลต้นได้เนี่ยได้เป็นเกรดตัว M นะ เป็นสีดำซึ่งต้องบอกว่าเป็นสีที่เงามากนี่ เห็นไหมขนาดคนยืนดูสีรถสะท้อนเห็นไหมชัดเจนเลย สีดำเป็นสีรถที่ผมว่าเงาที่สุดแล้วก็สะท้อนได้ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นี่เปิดไฟ daylight รอเลย นะครับ เป็นไฟ daylight ตรงนี้แล้วก็ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้เป็น LED นะ จะเป็นสีเดียวกับไฟ daylight เลยเห็นไหม นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 4 จุดด้วย เอาไว้ตรวจ ดูว่าอะไรมาอยู่ใกล้ตัวรถเราเพื่อทำการร้องเตือนป้องกันอุบัติเหตุป้องกันริ้วรอยนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ซึ่งมีเซ็นเซอร์ให้ทางด้านหน้าและด้านหลังนะ นี่ครับกล้อง ADAS นะครับ เรามี ADAS มาให้นะในรุ่นนี้นะครับ เอาไว้ตรวจจับดูวัตถุที่อยู่ด้านหน้านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อยู่ด้านหน้ารถเราเพื่อที่ในระหว่างขับขี่จะได้ทำการแจ้งเตือนและเบรกอัตโนมัติให้ยังไม่พอนะ ยังมีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนด้วย นี่ครับ สีดำ สีดำเนี่ยผมไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าจะซูมแบบเป็นประกายแบบ มีกากเพชรอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อย่างคันนี้นะครับก็ราคานะครับ 1,113,000 บาทนะครับคุณผู้ชม นะ นี่สำหรับเจ้าคันนี้ ล้อแม็กก็จะได้มาเป็นสีทูโทนแบบนี้เลย เดี๋ยวต้องแกะอันนี้เอาก่อนเพราะว่า มันทำให้ ล้อแม็กติดคราบกาวแล้วปัญหาก็คือ ล้างยากครับ เช็ดคราบกาวยาก นะ ยางเป็น Bridgestone นะ265 60 ขอบ 18 นะครับ รุ่นนี้มีบันไดข้างแล้วก็อันนี้เป็นชื่อของเจ้าตัวรถปี 2024 Unlock Your Potential นะครับ ก็ รถทดสอบปีนี้ผมว่าดีหน่อยเขาให้ติดฟิล์ม เห็นไหมปกติเนี่ยรถทดสอบนะครับ จะไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะ แต่คันนี้นะครับให้ติดให้ลูกค้าดู 40 รอบคัน พอดีเจอลูกค้านะ นี่เดี๋ยวเรามาดูภายในกันทุกคน ภายในเกรดตัว M เนี่ยเป็นรุ่นที่มีออปชันเยอะที่สุดแล้วนะ ใครชอบระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบความสะดวกสบาย โอ้โห มา ตัวนี้ต้องมาปักที่ตัวนี้เลย นะครับ นี่พวงมาลัยหุ้มหนังนะ มี cruise control มาให้ มีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัย นะครับ แล้วก็นี่หน้าจอเครื่องเล่น 9 นิ้ว แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็นคันเกียร์ออโต้แบบนี้ จริงๆอ่ะ เอางี้ผมบอกเลยนะ ถ้าท่านใดที่แบบมาดูรถนะ จะบอกว่าเอ้ย รถมันมีออปชั่นแค่นี้เองเหรอ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่า Isuzu นะ เป็นรถที่แบบว่าปุ่มการใช้งานน้อย น้อยมากๆอ่ะ ถ้าผมให้สังเกตนะ อันเนี้ยแผงประตูคือพื้นฐานอยู่แล้วเนาะที่ต้องมีให้ครบ ฝั่งขวามีอยู่ประมาณ 3 โหมด ที่พวงมาลัยนะครับ นี่แต่รุ่นนี้เขาจะมีนี่ครับ เกียร์ที่พวงมาลัยด้วยนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร Paddle Pop เอ้ยไม่ใช่ Paddle Shift <laughs> เดี๋ยวจะว่าเซลต้นแม่งเล่นตลกอีกแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ดูปุ่มเครื่องเล่น ปุ่ม A นะครับ แล้วก็ดูที่ข้างพวงมาลัยมีอีก 2 ปุ่ม เอ้ยโทษทีอีกข้างคันเกียร์มีอีก 2 ปุ่ม แค่เนี้ยปุ่มใช้งานนี่ถือว่าน้อยมากนะคุณผู้ชม แต่จริงๆระบบเขาออปชันเขาเนี่ยครบถ้วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลแจ้งเตือนออกนอกเลนไฟหน้าเปิดอัตโนมัติ น้ำฝนอัตโนมัติ blind spot อะไรพวกนี้คือเขาครบมาก แต่ว่าปุ่มใช้งานเขาออกแบบมาเพื่อให้คนขับขี่เนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วระบบในหลาย ๆ ระบบเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ทำงานโดยอัตโนมัติซะเยอะนะครับ ก็เลยไม่ต้องคอยกังวลคอยดูในเรื่องของปุ่มการใช้งานต่างๆนะครับนะ นี่ภายในด้านบนเพดานเสาประตูเสา A เสา B ทุกอย่างเป็นสีดำคอนโซลหุ้มหนังทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมนะ เห็นไหม น่าใช้งานไหมสวยงามเนาะภายในมาดุดันสไตล์สปอร์ตนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเบาะเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านะครับสำหรับฝั่งคนขับนะ แล้วก็นี่ เขาจะมี blind spot ที่ตรงนี้เอาไว้บอกว่าเวลามีรถเข้ามาแซงจากด้านขวาด้านซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับ มี blind spot ให้ นะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ แอร์แถวหลังมีมาให้นะครับ มีช่องชาร์จ Type C เบาะหนังนะครับ อะไรพวกนี้มาครบถ้วนเรียบร้อยทั้งหมดเลยเห็นไหม นะครับเห็นไหมข้างหลังก็โล่งๆกว้างๆเลย นะครับ นั่งก็สบายสำหรับคนที่นั่งด้านหลัง แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับ ถ่ายในมุมตรงแบบนี้นะ เบาะด้านหลังอาจจะมีความลาดเอียง นะครับ ก็เหมาะสมละที่จะเอาไว้พิงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้นั่งสบายด้วยสำหรับคนที่นั่งด้านหลัง เราจะแบบแค่คนขับอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมคนที่นั่งข้างหลังก็ต้องสบายด้วยนะครับ ส่วนกุญแจเดี๋ยวหาให้ดู เมื่อกี้ผมเปิดมาไม่รู้เขากุญแจวางไว้ตรงไหนอ่ะ นี่ กุญแจ นะครับ มี 3 ปุ่ม มีล็อกปลดล็อกแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์จากด้านนอกตัวรถ นะครับสำหรับระบบกุญแจเขานะ เบรกมือครับผม อีกมุมหนึ่งที่ถ่ายคลิปแล้วต้องบอกว่าไม่ค่อยได้พาไปดูก็คือฝั่งคนนั่ง เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดู ฝั่งคนนั่งนี่เจ๊ นะครับ ทุกอย่างจะเป็นกดเด้งทั้งหมดนะ คอนโซลตรงกลาง นะครับ ทุกอย่างจะเป็นกดเด้งทั้งหมด ผมปิดแอร์ก่อน <laughs> เดี๋ยวแบตหมดมาจอดหลายวัน นะครับ นี่ เห็นไหมทุกอย่างจะเป็นกดเด้งทั้งหมดก็ครบครันนี่ เดี๋ยวเราอันนี้เปิดโชว์ลูกค้าไปเลยละกัน ว่าอะไรเปิดได้บ้าง แต่ต้องเปิดอันที่แบบไม่เกี่ยวกับระบบไฟ อันนี้ผมแค่ถ่ายคลิปเฉยๆ เดี๋ยวก็ต้องปิดระบบไฟนะครับ ไม่เปิดค้างไว้ตลอด เดี๋ยวแบตหมด <laughs> นะครับนะ ครบถ้วนไหมการใช้งานวางน้ำขวดลิตร นะครับ วางน้ำขวดลิตร ส่วนกระป๋องน้ำถ้าไม่เย็นวางหน้าแอร์เลยครับ เย็นแน่นอน เดี๋ยวแอร์เป่าให้นะครับทำความเย็น แล้วก็เจ้าตัวเบาะของเขานะครับ ถ้าซื้อ รุ่นนี้ก็เป็นเบาะหนังแน่นอน แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถที่จะพับขึ้นแยกอิสระได้ นะครับ ด้านหลังก็พับลงมาได้นะครับ ก็การใช้งาน ครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมเลยนะครับ อย่างที่บอกครับ ราคาก็ 1,113,000 บาท ในเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี แล้วก็มีเครื่องยนต์ 3,000 ให้เลือกด้วยนะ คุณผู้ชมก็แล้วแต่นะว่าท่านใดอยากขับเครื่องยนต์เท่าไหร่ อยากเอาความแรงประมาณไหน หรือเน้นประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ 1,900 ก็ดี นะครับ เนาะถ้าวันนี้ผมออกบูธอยู่ใครผ่านมาก็นี่ครับทำตารางผ่อนมาให้หมดแล้วนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ มาเอาตารางผ่อนไปดูก่อนได้ แล้วก็แคตตาล็อกมี มาวางให้ เลือกทั้งหมดนะครับ โอเคนะ ก็อยู่ฮกกี้ครับอำเภอพิมายเปิดประตู B เข้ามานี่ เห็นรถจอดเลยนะครับ ยังไงฝากด้วยละกันอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับ สนใจยังไงก็ทักสอบถามเซลล์ต้นได้เลยละกันนะครับ แล้วก็กรณีที่เราเปิดสวิตช์กุญแจอย่างนี้ก่อนปิดคลิปก็มาปิดให้ดูก่อนละกันนะครับ ปิดปุ๊บ ระบบไฟฟ้าทั้งคันจะดับหมดนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ